โอเคค่ะนะคะก็ไปรับพัสดุที่ไปรษณีย์มานะคะ ก็นี่นะ
ดีไปยังน่ะ
กล่อง A นะคะ ร้านพิเศษยากค่ะ อืมโอเคเดี๋ยวไปแกะกันเลย
การบอกเบิกไม่มีกัน
นี่ก็หยุดแต่ไม่เอา
ว้า
แอนจะเอาดีทางไหนเนี่ย่เอาดีทางอะไรเนี่ย
นี
แล้วเขาก็บ่น
อ๋อ
นะคะนี่ก็ไปรับพัสดุมา
เอาไปก็มารับด้วย
น่ารักที่สุดเลยมีแบบลองด้วย
เออแค่นั้นแหละจะไปดูกล้วย
ประมาณนี้ อันนี้นะกัน เออ มี
ก่อนไปเอารถ
สองแผ่นด้วย ว้าว ให้หนูมาใช่ไหม นี่นะคะ สั่งอันนี้ไป ว้าว น่ารักที่สุดเลย นี่แท็ก
ถั่วดำเห็นเขาทอดแล้วว่ามันแข็งเคี้ยวฟันก็เริ่มไม่ค่อยมี
ข้าวโพดก็อะไร
ไม่มีมันจะมีเผือกกับถั่วดำเนี่ยแล้วก็เต้าหู้แล้วก็ปอเปี๊ยะ
อ๋อน่ารัก แล้วก็อีกอันนึง
ก็เต้าหู้มีมา
ว้าย โทรศัพท์ร่วงอะไรอีกแล้ว
กินเผือกเว้ย
นี่เป็นช็อกโกแลต นี่มันมีเกล็ดน้ำตาลร่วงด้วย
ต้มยำเจน่ะ โอ้ซื้อมา
อ๋อ เอ๊ะมันแปลกแปลก
ใส่แม่งมาถุงเดียว
เดี๋ยวมันไม่มีตรงนี้
กินให้
เนี่ยหนังยางเนี่ยร้อยนึงแล้วเหอะหายเหอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมีตรงนี้ แปลกเนาะ อ๋อ น่าจะเป็นเฉพาะช็อกโกแลต
หมด ความหมาย
คิดว่า
Google ไม่ออน
อืม ช็อกโกแลต slow มาก
หมูลง
อันนี้ไม่ค่อย slow นะ
ถุงไม่ผ่านอะไรวะเนี่ย
เอา
แต่ว่าเราคิดว่ามันเราเคยดูของรีวิวคนหนึ่งอะ
ออนก็ไม่กิน โลก
ไม่ได้
ว่าแบบ สตรอเบอรี่น่ะ มันจะอยู่นานกว่าช็อกโกแลต เพราะช็อกโกแลตมันจะแบบมีรอยแตกอะไรประมาณนี้
ตายบ้านนี้ไม่กินหอย
นุ่ม slow ก็จริงแต่มีรอยแตกนะ สั่งมาสองอัน แล้วก็แถมมามาด้วย น่ารักมากเลยอะ กระดาษน่ารัก ฟุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้ง นี่เป็น ห่อใช้ซอง โอ้ น่ารัก มิกกี้เมาส์ด้วย โอเคค่ะ ก็มารีวิวพัสดุแค่นี้แหละ ไปรับมา โอเค บ๊ายบาย